ครับสวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มี 3 ดอก 2 จุด ปืนแลอาบาเลต M200 vsk นะครับผม แล้วก็ซองเงินนะครับ ปืนแล 4 กระบอกนะครับ ปืนวันเป็นเดือนนะครับ ตัวนี้ 4,500 โอนหรือ wallet นะครับผม 4,500 โอนหรือ wallet นะครับ 3 ดอก 3 จุดอีก40 อีกกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย อีก 43%นะครับจะ ใช่ไหมวะ43%นะครับ จะ 3 ดอก 4 จุดนะครับยศสวยๆครับ เกือบจะดาวนะครับผม คิว208,000ครับ แข่ง21,000ไม่มีรีครับ สมบูรณ์แบบมาก KS 64% headshot 31%ครับผม point 42,000ฉายาขาดระเบิดช่องสุดท้ายกับพกช่องสุดท้ายไม่สำคัญครับ ตีไปครบหมดเลยครับผม อักถาวร อักทอง 1 วัน 4 3 2 1 3 4 1 4 14 1 4 อักคอมป้า4 วัน อักเอ็มเพลเลอร์ครับผม 30 วัน อัก PBTT 2016 ครับ 3 วัน อักไพเรต15 วัน MP7 คิด P90 ถาวร 5112 MP7 นะครับ คิด e สปอร์ตครับ โค้ดละ 250 นะครับ เหลือ 26 วัน 7 3 7 3 2 1 30 11 75 คิดซากุระนะครับโอเอถาวร คิดแรดดอ15 วันนะครับ เก็บเสียงครับผม คิด GRS 2 30 วัน คิดออนเกม 1 วัน 1 วัน 18 วัน 1 1 1 นี่ครับผมสไนนะครับผมบาเลต M200 VSK นะครับสายสไนนะครับผม นี่ครับปืนแรบาเลตนะครับผม เว้นห้องสไนไก่ต้องวิ่งตามเลยครับพี่บอกเลย M200 ใช้แข่งได้ครับ แล้วก็ VSK เก็บเสียงนะครับผม 1 1 2 2 1 7 3 3 นี่ครับผมตัวนี้ได้ทั้งสายซองสายสไนนะครับผมซองเงินนะครับผม ซองเงินนะครับสายสับนะครับของมันต้องมีนะครับซองเทพนะครับผม 1 1 1 8 10 2พกโม่ก๊อกพกบอมนะครับผม 1 1 8 1 4 2นะครับพกเก็บพกติดกล้องนะครับผม 1 5 3 6 1 นี่ครับของสะสมเยอะนะครับ หลายเดือนเลยนะครับรวมๆเนี่ยดูครับเนี่ย ตัวละครครับผม เบเล่4ใบดูหน้ากากครับ1หน้ากากราชาครับจ่อหัวกับ damage ครับบวก4 32 วัน 2 วัน 18 วันจ่อหัว reaction บวก4 3 วัน 1 วัน GIS 2ครับ damage บวก4 damage กับ defense นะครับผม Emperor ครับบวก4 damage defense 1 7 1 15 Beyond ครับบวก4 damage defense เหมือนกันครับคอหน้ากากลิง2วัน 1 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 2 ชิ้นเลือด10 1 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 2 ชิ้นกับพริบ1 วัน 1 ชิ้น 3 วัน 3 ชิ้น ตัวนี้ขาย 4,500 โอนหรือ Wallet นะครับผม 5,500 ทรูสวยๆ ช้าหมดนะครับ วัยรุ่นช้าหมดจริงๆ